สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ในพันตอนนี้ตอนค่ำๆนะครับ <laughs> ตอนนี้เวลาเหลืออยู่ห้านาทีนะครับห้าโมงเย็นนะครับ พบกับผมที่คลองพระปงนะครับ อำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรีพาพี่มาน้องมาใส่เบ็ดราวนะครับ เบ็ดราวกันอยู่ในคลองนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยวผมมาใส่เบ็ดปลาขาวนะครับปลากดคัง ผมไม่ได้เอาเรือกลับผมเรือทิ้งวันนี้นะครับที่ขาดลากกลับเหนื่อย <laughs> ก็เลยจะพามาใส่เบ็ดราวอยู่ตรงนี้นะครับ ลง จากแม่น้ำมาเปลี่ยนบางคลองมั่งเพราะอาทิตย์ก่อนผมไปคลองนะครับเออไปแม่น้ำ เบ็ดหกร้อยกว่าตัวได้ปลาสองตัวครับผม เบ็ดหกร้อยกว่าหลังนะได้ปลาสองตัวก็โอ้ขี้ไหล <laughs> วันนี้เลยเปลี่ยนบรรยากาศมาลงคลองมาครับนี่น้ำใสๆไหลนิ่งนะครับ มีแต่ลม ข้างบนเป็นป่าข้าวโพดนะครับพี่น้องเสียงเครื่องเขาจะดังหน่อย เขาสูบน้ำรดข้าวโพดนะครับเนี่ย รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นจากอาทิตย์ที่แล้วขึ้นมาประมาณสี่นิ้วมือนะครับ ประมาณนั่นแหละน้ำคุ้นๆก็จากอาทิตย์ที่แล้วนิดนึงอาทิตย์ที่แล้วยังใสนะครับ นี่ สภาพน้ำมันคุ้นนิดนึงนะครับมีฟองด้วย มีฟองนะครับเป็นน้ำมาจากโรงงานนะเริ่มเขียวๆมาแล้ว อนาคตก็จะหาปลาอะไรนะครับเบื้องน้ำเขียวๆมาแล้ว น้ำจะเสียนะครับปลาไปกินเบ็ดเลยแต่ตอนนี้ก็ได้จะยังกินอยู่มันมีร่มนะครับ เบื้องเบ็ดเนาะครับ เชือกนี่เบอร์สิบแปดนะพี่น้องเชือกขาวเบอร์สิบแปดตัวเบ็ดผมปีนี้ผมเปลี่ยนมาใส่เบอร์สิบสามเลย แล้วก็ใส่ลูกหมุนด้วยนะครับ เนี่ยผมใส่ลูกหมุนด้วยกันมันพันเหล้านะพี่น้องพอใส่ไปใส่ไปมันชอบพันเหล้านะครับ เชือกขาวเชือกเขียวเบอร์สามสิบนะ อันนี้เอามาซ่อมครับผมแกะออกจากเบ็ดราวปลาม้านะครับ แกะออกจากเบ็ดราวปลาม้าผมเอามาซ่อมเบ็ดราวเพราะผมเปลี่ยนเบ็ดปลาม้าออกนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวพาไปลงเบ็ดปลาม้านะเอาเกาะซ้ำเนาะ เหยื่อกับเหยื่อไส้เดือนครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวตั้งกล้องเดี๋ยวจะใส่ให้เบิ้งนะครับสักครู่หนึ่ง ไปครับ รู้สึกว่าน้ำจะเย็นนะครับทางนี้ กล้องจะไกลไปนิดนึงเสียงจะไม่ค่อยดีนะครับเสียงจะเบาๆไปนิดนึง มีเบ็ดซ่อม ผมขุดไส้เดือนไว้แต่หลายมือนะครับเมื่อวานเลิกงานว่าจะมาไส้เดือนไตออกเบิด <laughs> โอ้เอาใส่ถังไว้นะครับ ไส้เดือนพากันไตออกไปเลย อ่ะนี่ครับไส้เดือน มีทั้งไส้เดือนขอดไส้เดือนแดงนะครับไส้เดือนพัน เอ เอฟ ที่เลี้ยงไว้ก็มี ปนกันแม่ลิ้นไม้ก็มีนะครับ แม่ลิ้นไม้ก็จะออกก่อนเลย สไตล์ผมก็จะเสียบทิ้งเสียบทิ้งเลยนะครับ เนี่ยเบ็ดขาดจากที่ที่แล้วนะ นี่แม่ลิ้นไม้ไตออกเลยตัวนึง เลยที่มันขาดก็ซ่อมไปด้วยนะครับเสียบไปด้วยซ่อมไปด้วย ตอนนี้ลมมันพัดเลื่อนนี้นะพี่น้อง เมลิมาเขาจะออกอย่างเดียวเลยโอ้ ไอ้เมลิมาออกอยู่เส ออกดีนับเสียบลงก่อนแล้วกันนี่ครับ แมงลินมาด้วย ไส้เดือนด้วย ก็จะขวางคล้องไปน้ำนะครับตามคล้องน้ำนะครับ ไส้เดือนนั่นนี่หายากก็จะเด็ดครึ่งนะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆก็จะใส่สองหลัง นี่เสียบยาวตามเบ็ดเลยพี่น้องก็ทิ้งไป มันไผมีหลายๆก็เสียบเป็นตัวนึงเลยไส้เดือน อ่ะเสียบมาเรื่อยๆนะครับ เอ้ยมันพันกัน ถึงกลางข้อแล้วก็จะใช้ขวดควงนะพี่น้อง ขวดเราอยู่ไหน ขวดเราก็จะมีโฟมนิดนึงนะครับกันเบ็ดถึงดินบางอันก็ไม่มีโฟมหรอก บางอันก็ถึงดิน นี่นะครับมัดขวดทวง ตัวนี้รู้สึกมันจะพันนะ แมงลินม้ามั่งเสดือนมั่งนะครับแมงลินม้าออกมาก่อนเสียบแมงลินม้าก่อน อ่ะ วิธีใส่กับแบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามนะพี่น้อง ลมมันพัดเรือครับ อ่ะเจอกันตอนสามทุ่มนะพี่น้อง เดี๋ยวพามายามเบ็ดครับ ผมใส่เสร็จสองตอนสองทุ่มครึ่ง เบ็ดสี่ร้อยตัวครับ ไปพามายามมันสักนิดหนึ่ง เนี่ยเสียเดือน มันต้องยามครับเนี่ยเสียเดือนนี่มันหล่อนนะผม มันก็คืออย่างอื่น เห็นบ่นี่หลังแรก หลังแรกเขาก็หล่อนไปแล้วนะครับ เสียเดือนมันหล่อนเร็วครับมันก็คือไอ้ คือลูกป่า ปลาหน่อยตอนมันก็หล่อนแล้วนะครับ ถ้าปลานิ่นมันก็บ่หล่อนแล้ว สิขยันเสียบเงี้ยบนนี่หล่อนไปได้ <laughs> เป็นแถวแล้วมั่งนี่ น่าจะหล่อนเป็นแถวนะดูทรงแล้ว หลังแรกมี มีสองมีแต้มครับสังขวาส เสียงงามๆตัวอันตรายครับผมหลบให้ไกล หลบให้ไกลเลย คืนสุดด้วย ตัวอันตรายครับ สังขวาส สังขวาสกินแมงดินหมา ไปแต้มแรกครับสังขวาสกินแมงดินหมา เงียไปโรดหลอนเป็นแถว เออเออเบ็ดตำขา ไปเดี๋ยวปีกันครับหมานจะทายเบิ้งครับ อย่ามาพักหนึ่งกินติดกันนะพี่น้องนี่ ปลาตองครับ หลังหนึ่งอันนี้ ไปยังไง ขยังใบข้าวอีกหลังหนึ่งครับสองหลังติดกันเลยมึงเด้อ โอ้โห ไปเก็บครับผมเหยื่อหล่อนเป็นแถวเลย มาเต็มแรกครับปลาแดงพี่น้อง ปลาแดงครับ เซ่ ปลาแดงใส่กับขีดนี่ เมื่อกี้ผมไปเบิ่งของลุงมาครับแกใส่ของไตโอ้ ทั้งปลาแดงปลาน้ำเงินจะได้เต็มเลยครับ ปลาน้ำเงินก็ได้ตัวเป็นโล่เป็นโล่เลยครับสองสามตัวปลาแดงก็มีแต่ใหญ่ๆครับข้างใต้ เบิ่งของเขาเบิ่งมาแต้มแรกครับ แต้มแรกใส่ขีด <laughs> ไปครับผมปิด ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องผมกับยามาได้ครึ่งหนึ่งครับผม ผลงานนะครับ เดี๋ยวปลาแดงหกตัว ปลาตองสี่ตัวนะครับลุดไปตัวหนึ่ง เบ็ดมันติดหญ้าผมดึงขึ้นมาลุดตุ้มตกน้ำไปสามตัวหนึ่ง เดี๋ยวปลาน้ำเงินหน่อยมาตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งผมปล่อยไปแล้วตัวนี้มันตายเลยไม่ได้ปล่อยเดี๋ยวก็ปรากฏข้างสำแขนตัวหนึ่งผมก็ปล่อยไปนะครับ สังขวัดใหญ่สองตัว ยังไปเข้านะครับเดี๋ยวเรารุ่นมือสองอีก ยามเบ็ดเบิร์ดพี่น้องหาทุ่มครึ่งโอ้เหงื่อหล่อนเบิดทุกหลังเลยโอ้มันน่าจะเสียบเหงื่อครับ เดี๋ยวปลาแดงมาหกตัว รอบหน้าวางแผนใหม่ครับรอบหน้าซื้อลูกปลามาแล้ว <laughs> เสียเดือนมาไว้เสียบเหงื่อบ่บ่ไหวครับผม แล้วก็ติดต่อหลายด้วย โอ้ของลุงจะได้หลายครับเดี๋ยวปลาแดงใส่เจ็ดแปดขีดอยู่สองสามตัว ปลาน้ำเงินใส่โลกัวตัวหนึ่งนะครับใส่เจ็ดแปดขีดอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นนะ มันแกได้หลายอยู่นะครับ เบ็ดแกร้อยห้าสิบแต่แกได้หลายกว่าผมอีก <laughs> แกขวางล่าไว้ก่อนครับแล้วก็เสียบ ผมเสียบดำดินเลยหนาดินหนาดินเลยครับ ไม่ค่อยกินนะเดี๋ยวรุ่นกันมื้อเช้าครับตีห้าครับขอตัวไปนอนก่อน ตีห้าทุ่มครึ่งครับผมเจอกันมื้อเช้า นะครับ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับสวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับเช้ามืดตีห้าครึ่งนะครับวันนี้ เดี๋ยวเวลาพามาเก็บเบ็ดนะครับ จะจะคือว่าคือมาขึ้นเด็กน้อยเดี๋ยว โอ้เสเดือนหล่อนมดครับผม ไว้เลยเสเดือน หล่อนเป็นแถวครับ รอบหน้าจะซื้อลูกปลามาใส่เอา เอ้ย เรือเกาะอะไรปะปะ หล่อนที่แม่ดินหมานี่แหละ หล่อนที่แม่ดินหมานี่แหละ มาครับแต้มแรกมาแล้วปลาแดงสวยๆ นี่ ปลาแดงใส่กับเขียด นี่ครับ เกือบรุดแล้วตัวนี้ เกือบไม่ได้กิน นี่ครับปลาแดงไซส์งามๆหนึ่งแต้ม เออข้างล่างอีกตัวนึงครับ นี่นี่ตึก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  มันปรากฏเนี่ย ดึงเบาๆตัวไม่โต ปลาแดงนะ แดงอีกแล้วโอ้แดงสองหลังติดเลยครับนี่ ไซส์เท่ากันเลยเกือบขีด กินเล็กซะเลยนะครับกลืนเลย หดยากครับมันกลืน กลืนทุกโตเลยแดง แต้มที่สองครับงามๆ กลืนเบ็ดอย่างเดียวเลย มาอีกแต้มครับ ปลาแดงไซส์งามๆนี่ ยามาเมื่อกี้เล่าหนึ่งขวางคว้างมาอีกมันมีอีกตัวเลย อืมใส่ตัวนี้ก็สวยแล้วพี่น้องใส่ละขีด ตัวละขีด บักยังไงคือเพิ่นมาเจอเลย เพิ่นได้เจ็ดแปดขีดมาคือหลายตัวเลย ตัวละขีดอีกหนึ่งตัว แต้มที่สาม ครับตัวหนึ่งเมื่อกี้ตัวหันตัวหนึ่งผมไม่ได้ทายนะ ใส่เดียวกันเลยพี่น้อง นี่ปลาแดงใส่งามๆเกือบขีด ตัวเกือบขีดครับผมเมื่อกี้ก็ได้ตัวหนึ่งไม่ได้ทาย กินดีกว่าเมื่อคืนนี่อยู่เมื่อคืนโอ้เงียบกริบเลย แต่ยังหาใส่บิ๊กบิ๊กบ่เจอครับ จะจะใส่ขีด นี่ครับ ใส่ขีดกับขีด เอามันมันละ เอ ดูดิขวดหรือเปล่า อ้าวปลาตัวนี้ โอ้ยขยังใบข้าวอีกแล้วมาขึ้นอีกตัวหนึ่ง ของดี เก็บหมด ขยังใบเขาครับ เออ อ่ะพอว่าถึงปากกายก็ดึงจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยพี่น้องคุณเห็นโดดตามตามอยู่เมื่อกี้นี่ สวิงก็ไม่ได้เอามาด้วยใส่ ตะขอนี่แหละ ซับเขาว่าตะขอนี่ กายอีกกายโอ้ใส่ง่ายครับ ใส่ใหญ่ด้วย อือหือ ใส่ใหญ่ด้วย สวิงก็ไม่ได้เอามา ขอทางใดอะไรเห็นมาอยู่หนึ่งครับ อือ อ่าขึ้นมาแล้วไซส์สอง สวิงไม่ได้เอามา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เก้าจุดเต็มพอดีเลย คนตามหาอยู่เก้าจุดนี่ ครับปากกายแต้มแรกครับผม ไซส์สอง ปากกายความขับตรง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ขาหนึ่งมีสิบขาหนึ่งมีเก้าจุดครับ อ่ะมาเดี๋ยวปากกายอ่ะไม่เห็นหน้าแต้มนึงครับพี่น้อง กดเหลืองเส้นงามๆโอ้สาวเบ็ดมาเพิ่นเลยครับตั้งแต่พูน ตั้งแต่เบ็ดน้อยเดียวแม่นี่จนเบ็ดจะเต็มกระมังเลยครับ แต่แต่ปลาเอ แต่เพี้ยนท่องมาสามแต้ม ปลาแดงมาตัวหนึ่งครับผม ว่ามีตัวเลยยามาพูน เออทางมาสี่ร้อยเมตรเลยมา ใส่เบ็ดขวางไปขวางมาครับ ไม่มีตัวเลย เงียบกิ๊บแต่แถวนี้ให้เงียบหล่อนเลยแต่มาขึ้น ไปเลยสาวไก่เนี่ย <laughs> ขยังใบข้าวโอ้ หาปลาแดงบ่เจอเลยนะครับใต้ ขยังใบข้าว ปลาไก่ก็บ่ค่อยหลายนะครับในคลองนี่ บ่เห็นมีขึ้นเลย มาขึ้นแม่น้ำครับแม่น้ำปลาหลายกว่า แต่ว่าแม่น้ำมันก็ใส่ยาก แล้วรอบหน้าเปลี่ยนลูกปลาครับไส้เดือนบ่ไหวมันหล่อนก่อน บรรยากาศฟ้าครึ้มๆลมเย็นๆ สาวหายสาวหาย เงียบ อืมมาแล้วนี่ไง โอ้เพิ่งจะเจอ มาเพิ่งจะเจอ <laughs> หลังจากสาวมากับเบิดกระมัง อืม ป่า หายากมาก ใส่เกือบขีดครับ ตัวแง่บ่เห็นเลย มาอีกครับกายแต้มที่สองครับ เดี๋ยวจะขอซับก่อน เพราะว่าไม่มีสวิงลืมสวิงมา อืมกายน้อยโอ้โดดไปเรื่อย แต้มที่สองครับใช้โลกว่า เออ นี่ครับ ไซโลกว่า นึกว่ามันปลาน้ำเงินใหญ่เลยครับบ่ อืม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  อ๋อแต้มที่สองครับผม กายเซโลกว่า ตัวนึงครับข้างล่าง อันนี้ขยงใบข้าว ถึงถึงหัวคำแล้วครับพี่น้อง ถึงหัวคำไล่ตัวอยู่เมื่อกี้สิสิดเปิด ขยงใบข้าวเส้นงามๆ ข้างล่างอีกตัวนึงครับตึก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 อยู่ ลุ้นกันปลาอะไรปลาแดงไหม โอ้โหกุ้ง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  นี่ได้กุ้งมาหนึ่งตัวครับ <laughs> กุ้งกุ้งกุ้ง อืม กุ้งมาหนึ่งแต้ม ยังไงล่ะครับ มันยังไงล่ะครับ ว่าดึงตึกตึกตึกเยอะ กุ้งใช้งามงามหนึ่งแต้ม มัน เบ็ดก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ โอ้ยโอ้ยเบ็ดตำมือ อ่ะเก็บมาหมดแล้วนะครับตอนนี้แปดโมงนะครับแปดโมงเช้าพอดีเลย วันนี้ถือว่าเก็บเร็วนะครับเพราะว่าน้ำมันหมดไหลมันไม่น้ำมันบ่ค่อยติดต่อเลยแหละ เก็บเร็วครับ แต่ปลาก็บ่ค่อยกินได้ขึ้นเท่าใดเนี่ยมันหล่อนครับผม หล่อนหมด เดี๋ยวไปลงพงานกันบนครับผมมื้อหน้าค่อยมาแกะมือเอาเหยื่อลูกปลามาใส่ครับ แต่เดือนนี้มันหล่อนโอ้หล่อนไวมาก แป๊บเดียวก็หล่อนครับผม มาถึงหน้าท่าเรียบร้อยนะครับเบื้องผลงานร่วมกับห้อง นี่นะครับ มีผลงานมาขึ้นนี่ <laughs> งานมาขึ้นตั้งเกือบโลหนึ่ง ตอนเช้านะครับไปไกลสองตัว ปลาแดงห้าหกตัวนะครับแล้วก็ปลาตอง ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนหางแดงสี่ห้าตัว กุ้งหนึ่งตัวนะครับนี่ปลาเล็กปลาหน่อย ถือว่าพ่อหมานอยู่พี่น้อง แต่บ่กินดีจัดปานใดครับ เนี่ยสี่เดือนมันหลอนเร็วเว้ยเบิดเร็วเดี๋ยวรอบหน้าซื้อลูกปลามาใส่ครับ นี่รอบนี้เขาได้ซ้ำนี้กันเนาะ ถือว่ากันยังหมานอยู่นะครับ คุณป้าเพิ่นก็มาเก็บผักนะครับเพิ่นก็ปลูกผักริมชายน้ำ พูดทางบนคนเต็มครับถั่วฟักทองฟักแฟง กะเพราเพียบนะครับเพิ่นปลูกไว้ ขอบคุณท่านครับผมที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ได้พันไงเด้อครับเด้อไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับวันนี้เก็บของละวันนี้ถือว่าเสร็จเร็วครับผมไปครับ อ่า